เด็กหญิงพลอยมณีคงอรุณ น้องมะนาว อายุ 6 ปี 8 เดือน น้ำหนัก 17 กิโลกรัม ส่วนสูง 110 เซนติเมตร งานอดิเรก ชอบร้องเพลง หจก.อีทอลูมิเนียมส่งเข้าประกวดค่ะ
สวยสดงดงามมาก
ใช่นะคะ ตาหวานเยิ้มเลยนะคะโอเต้รู้สึกหนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ หมายเลข6
คณะกรรมการยังให้คะแนนได้อยู่นะคะ น้องๆจะยืนมาใกล้บนค่ะ เด็กหญิงพลอยมณีคงอรุณ น้องมะนาวหจก.อีทอลูมิเนียมส่งเข้าประกวดค่ะ สวัสดีคณะกรรมการสวยๆเลยลูก โอ้โห สวยจริงๆนะคะ น้องมะนาวถือไมค์เองนะคะ แนะนำตัวเลยนะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรมณีของอรุณชื่อเล่นชื่อน้องมะนาว อายุ6 ขวบ 8 เดือนมาจากโรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคาร คนส่งเข้าประกวดอีทอโรบิเนียมส่งเข้าประกวดหมายเลข5ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้น้องมะนาวจะมาแสดงความสามารถพิเศษอะไรคะ
ร้องเพลงสดค่ะ
ร้องเพลงสดขอเสียงปรบมือก่อนรับฟังเพลงสดของน้องมะนาวค่ะ พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วโชว์เลยค่ะ
แม่น้องก็ไม่ว่า พี่เบาจริงใจ รักก็จะใจ ไม่ใช่เงินทองน้องก็เด็กบ้านบ้านอาบน้ำชายของความรักเราสองเมื่อนั่งรงมโนดาถ้าพี่รักน้องจริงพี่ต้องห้ามทิ้งกันพี่ต้องขยันทำมาหากินสร้างเงินสร้างตัวรีบสร้างเรือนห้องพักพอมาขอน้องเป็นลูกเปล่าน้องชอบพี่ชอบเพียงแรงไม่ได้แรงของกันหางทองแม่ความจริงใจคงไม่ต้องรักห้องหัวใจจะไม่มีใครแบ่งถึงบ้านน้องอยู่พัดรงรุงพาทุ่งกินแกงน้ำอายเด็กบ้านบ้านอาจสิเป็นลูกเคยเอ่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 ยชอบเพียงแต่
ขอเสียงปรบมือให้น้องมะนาวค่ะ วันนี้มาร้องเพลงแบบ
ขอบคุณค่ะ
แหลงใต้เลยนะคะ และเต้นต่อค่ะ เฮ้เฮ้อ่ะ โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างคะโอ้โห
โอ้โหนี้นะคะ
ไม่พอนะคะบัตรอยู่ด้านหน้านะคะทุกบาททุกสตางค์นะคะเราจะร่วมกันทำบุญให้กับวัดนะคะ
และ ใช่ค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ทำบุญให้กับวัดราชพฤกษ์สัทธารามแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ โหเป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลย นะคะ วันนี้คนดูเป็นหมื่นเลยนะคะหนาแน่นนอกจากนี้นะคะโซเชียลค่ะตอนนี้นะคะทุกคนก็ไลฟ์สดก็มีนะคะชาวตำบลหนองปิงของเราแล้วก็จะมีพื้นที่ใกล้เคียงนะคะมาเที่ยวด้วยนะคะ
ค่ะ
ใจ ค่ะ
วันลอยกระทงค่ะน้องๆโชว์ skill กระลำยังเป็นคะแนนอยู่นะคะอันเนี้ยน้องๆคะยังเป็นคะแนนอยู่นะคะ
ลำสวยๆเลยค่ะตอนนี้คณะกรรมการนะคะกำลังให้คะแนนนะคะลำสวยๆยิ้มหวานๆนะคะ
เอาให้สวยเลยลูก
ลำเลยค่ะ ยิ้มหวานๆด้วยค่ะ
ข้างล่างจะลำก็ได้นะคะ
ยิ้มหวานๆเลยค่ะข้างล่างร่วมสนุกด้วยกันเลยค่ะ กรรมการกำลังให้คะแนนอยู่นะคะ
ลำลงเลยลูกลำลงเลยลูก
กันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลำลงเลยค่ะ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง
อ่ะหนูขยับมาด้านนี้แล้วลูก น้องคนต่อไปค่ะ น้องมะนาวเนาะใช่ไหมคะโอเคค่ะเลือกหนึ่งหมายเลขค่ะเลือกหนึ่งซองค่ะ โอเคค่ะพี่ฝนคะ
เอาอย่างนี้
ซองหลายไม้เลยนะคะ
บ้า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 
ตั้งใจฟังนะคะ ถ้
เห็นแบบนี้
าหนูขอพรในวันลอยกระทงให้เป็นจริงได้หนึ่งข้อ น้องมะนาวจะขอพรว่าอะไรคะ ทวนนะคะถ้าหนูขอพรวันลอยกระทงได้หนึ่งข้อหนูจะขอพรอะไรคะ
ขอให้หนูเรียนเก่งๆแล้วก็มี สุขภาพแข็งแรงค่ะ
โอ้
ขอให้หนูเรียนเก่งและมีสุขภาพแข็งแรงเก่งมากเลยค่ะ
เป็นเด็กที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะน้องมะนาวขอบคุณค่ะท่านต่อไปค่ะ ใส่ผิดค่ะใส่ผิดลูกใส่ผิดใส่ผิดนะคะ จับมือกันเพื่อลุ้นรางวัลให้เหมือน
มือเหมือนนางงามใช่ค่ะ
มิสแกรนด์ไปเลย นะคะเชิญเลยค่ะจับมือกันเลยค่ะลูก จับมือกันลุ้นเลยนะคะจับมือกันค่ะเตรียมเลยค่ะอนาคต รางวัลชนะเลิศ การประกวดหนูน้อยนพมาศตำบลหนองปลิงประจำปี 2565 ได้แก่ ได้แก่หมายเลข 7 เด็กหญิงวรินทร์สุขธรรมสุขสริน้องมะลิค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลชนะเลิศอีกครั้งค่ะ ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่เด็กหญิงพลอยมณีคงอรุณน้องมะนาวหมายเลข 5 ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลชนะเลิศก่อนนะคะ ขอเชิญท่านรองสมพงษ์ชูศักดิ์ค่ะ รองนายกเทศเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็น เกียรติให้กับรางวัลแน่นอนลำฉลองกันเลยค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะผู้ใหญ่ใจดี
ใช่ค่ะท่านนายกตูนนะคะ